กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในศึก เอ เอฟ ครับนะครับ ระหว่าง แมนยูไนเต็ด พบกับ เอเวอร์ตัน นะครับ ฟาดแข่งกันเวลาตีสามครับ ราคาเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกนะครับ เราไปดูสถิติกันทั้ง สอง ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้าน แมนยูไนเต็ด นะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับ เอเวอร์ตัน ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดนะครับ ทั้ง สอง ทีมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ แมนยูไนเต็ดนั้นฟอร์มยอดเยี่ยมกว่าครับ แล้วก็ชนะมากกว่าเกมหลังที่พบกันครับ โดยแมนยูนั้นชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัดนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับชนะเพียง หนึ่ง นัดครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มตอนนี้นะครับ ยังไงแมนยูก็ดูเหนือกว่าครับ แล้วก็เทนฮากเองก็คงจริงจังกับทุกรายการที่ลงแข่งนะครับ ทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยครับ เชื่อได้ว่าจะส่งตัวจริงลงไปอย่างแน่นอนครับ ฟันธงครับ แมนยูไนเต็ดบู๊กระจาย สามหนึ่ง ครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอล อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ